สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำรอบเย็นวันที่ 24 เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับคอร์สเรียนออนไลน์ทองคำนะครับ เราจะเริ่มเรียนกันในวันที่ 27 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ หรือใครสนใจจะเป็นในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สนะครับของสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกที่นักลงทุนตอนนี้ให้ความสนใจกันอย่างมากเลย VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน PROMOTION ใหม่จากทาง Forex for You ร่วมฉลองวันครบรอบ 8 ปีกับ Share for You ด้วยรางวัลมูลค่ากว่า 3,000 US ดอลลาร์เพียงแค่คุณเทรดเท่านั้นนะครับ การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ มาถึงประเด็นร้อนกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้ต้องขอบอกกับนักลงทุนก่อนว่ามันก็เป็นข่าวเก่าได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่ามากนะ ผมกำลังจะตอบคำถามกับพี่ๆนักลงทุนที่เข้ามาถามว่า เอ๊ะคุณครับ เหตุการณ์ที่ทะเลดำเนี่ยนะฮะระหว่างทางเรือรบของอังกฤษกับตัวของฝั่งรัสเซียเนี่ยมันช่วยสร้างแรงกดดันอะไรให้กับสกุลเงินปอนด์หรือเปล่า ในวันนี้หลักๆเนี่ยผมแนะนำว่าเราคงจะต้องรอเกี่ยวกับข่าวสารประเด็นนะครับการประกาศผลการประชุมนโยบายการเงินก่อนรวมถึงอัตราดอกเบี้ย ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับตัวนี้เป็นข่าวที่สำนักข่าว TNN World เนี่ยมีการรายงานกันเอาไว้นะครับเขาบอกว่า ทางรัฐบาลรัสเซียเนี่ยมีการเปิดเผยว่าหนึ่งในเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียได้ทิ้งระเบิดหลายลูกเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้เรือพิฆาตของสหราชอาณาจักรถอยออกจากน่านน้ำในทะเลดำบริเวณนอกชายฝั่งแคว้นไครเมียนะครับที่รัสเซียผนวกรวมมาจากยูเครนเมื่อปี 2014 ไม่เพียงเท่านั้นเรือลาดตระเวนของทางรัสเซียยังยิงปืนเป็นการเตือนเรือรบของสหราชอาณาจักรอีกด้วยกระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรปฏิเสธข้อกล่าวหาของรัสเซียโดยอ้างว่าเรือพิฆาต HMS Defender นะครับเดินเรือไปตามเส้นทางเดินเรือที่ถูกกฎหมายแล้วไม่ได้ล่วงล้ำน่านน้ำรัสเซียแต่อย่างใดแต่รัสเซียเองอ้างว่าเรือรบของสหราชอาณาจักรเนี่ยเดินเรือเข้ามาในน่านน้ำของรัสเซียบริเวณแหลมนะครับฟิโอเลนต์ในแคว้นไครเมียถึง3กิโลเมตรเลยเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้ซึ่งก็คือวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยน่านน้ำของประเทศนั้นๆจะครอบคลุมพื้นที่ 22.2 กิโลเมตรจากชายฝั่งหากเรือรบของต่างชาติต้องการเดินเรือเข้าไปในน่านน้ำดังกล่าวจะต้องขออนุญาตจากทางการของประเทศนั้นๆก่อนผู้สื่อข่าว BBC ที่อยู่บนเรือพิฆาตลำดังกล่าวนะครับรายงานว่ากองทัพรัสเซียก่อกวนเรือรบตลอดเวลาด้วยเครื่องบินรบและสัญญาณวิทยุเตือนว่าหากไม่เปลี่ยนเส้นทางเราจะยิงเขายังได้ยินเสียงปืนดังจากไกลๆด้วยนะครับทั้งนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียแล้วก็ชาติสมาชิกองค์กรนาโต้เนี่ยตึงเครียดมาโดยตลอดเลยนัก แต่รัสเซียนะครับผนวกรวมกับแคว้นไครเมียเป็นของตัวเองในช่วงปีประมาณ 2014 ที่ผ่านมาครับทุกท่าน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายกับสกุลเงินปอนด์ของเราครับพอเราพูดถึงสกุลเงินปอนด์แล้วเนี่ยเรามาเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันทางด้านของตัวสำนักข่าว FX Street นะครับให้นักทุนเฝ้าระวังเอาไว้เกี่ยวกับการประกาศผลนโยบายการเงินในวันนี้นะครับหากว่าธนาคารกลางอังกฤษได้มีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับความวิตกกังวลของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่กำลังมีการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้เนี่ยอาจจะทำให้มุมมองที่เคยเป็น hawkish tone นะครับหรือว่ามุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจของธนาคารกลางเนี่ย จางหายไปตัวนี้จะเป็นผลลบกับสกุลเงินปอนด์ในทันทีครับนี่คือสิ่งที่นักลงทุนจะต้องจับตามองในขณะนี้นะครับทุกท่านขณะที่ราคาทองคำนะครับสำนักข่าวยังไม่ได้มีการแจ้งแนวโน้มเข้ามานะครับแต่ว่าแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเขามีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแล้วโดยในส่วนของตัวสถานะตลาดยังไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นการช้อนซื้อทำกำไรซะมากกว่าโดยยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลยังคงบวกลบผสมปะปนกันไปวิ่งอยู่ที่ระดับ 1.497% ขณะที่ดัชนี Dollar Index ครับทุกท่านก็ยังไม่ได้อ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนักทุนต้องระมัดระวังนะครับการแข็งค่าของราคาทองคำอาจจะเป็นเพียงระยะสั้นๆและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ